แอ่นนี้มันบบบเมื่อเฮุ้มงต้องดูสาวกันอันสภัากับวิธีชีวิตของพี่น้องม้งรองเบิ่งว่าเพิ่นไปให้เปส่วนิ่นเทศอย่งไหนะอยู่ผูผูดิสั้นรัานลงมาเลยสบายดีสบายดีกำลังเฮ็ไอนไรอยู่ ไกับน้องทำเพลงเนาะทำเพลงเนาะนแค่สิบปีถ1สปีผู้สาวมงงระมแม่ักปีเนาความมาเอาฟัวเฟัวว่ะเลยชิดสามิห้าเลยเนี่ยนะเออ1ิดแปดิสาวยังไม่คุดเออชิาชิดสามวด่เออทักบ้าวผู้สาวเลยเนาะไอรินแสดงว่าช่วงกิจเจียงเนี่ยผู้บ้าวต้ไปรินมอดไก่เนาะ เห็นเห็ุการณ์ละล่มกัดดนเพยเะเราเอาเอาปั่วเรือว่าเห็นละล่มอย่างนั้นนึงเราเอาเลย สบายดีสบายดีโอ,อสบายดีอันอันนี้เป็นบ้านอย่างเนาะไหมบ้านบ้านไหมเนีย่ยน้ำป่าเนาะเออเลยเลยหาก,กันเคยมากเนอะก็รังสิบแปนทางนะนาะเฮืองเนาะเรื่องจ่ากันเ,นอ,นนอ,เอ,อ้ยยุยุนี่ไปใน,นเฮืองนี่ไก่บ่างไหม มีแต่ลักเนาะเออเลยกับไก่น็อกเลยเลยนี้เป็นหมู่บ้านชนเท่ามงค์ขมเมอเลยบ่มีแต่มงค์มาเลยเนาะเลยเลยนี่อะไรเป็นอยู่ระหว่างทางเนาะในอีกซาวไฟหัวกิโลจะงหดบ้านนาเฮืองสายจากนาเฮืองเข้าไปในตัวเมืองกับไก่เติบพี่เนาะไปแล้วบึงอ่าบ้านนาปั่นยโอ้มีน้ำมีนน năm lượt đi đấy chào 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 vừa nói đó, chào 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 sàn bàn ô, còn เั็นอยูอ่ะฟูพี่น้องฟูเป็นซันเป็นซันลงมาเลยพี่น้องเป็นลงลาวเนาะลงลาวพื้นพื้นติดกับดินเลยพี่น้องแต่เช่นแต่น้องจะเข้าโมงหรือเปล่าะพื้นติดกับดินเลยโอ้ยเป็นพูนี่เลยพี่น้องคักค่ะคัะสบายดีสบายดี cầm lăng hết áo giù cầm lăng hết nhạc giù làm nhịn ô bàn hôm bàn nhảy nó hết nó hết nhạc hết hương nó hết hương cầm theo cốp เงินเท่านี้มีประมาณบ้านมีประมาณจากหลังคาเนาะเหรอมีอ่าห้าสิบใบห้าสิบใบเออใหา่เลยเนาะยังมีบ้านหนึ่งบ้านนึงยังมีบ้านอีกเอออยู่ฟ้าคู่ฟ้าเป็นอันให้น้องสุดเขมงมาเลยก็บ้านใหญ่เลยเอาไปมาอุทยานอ่ากำลังไปรักเซมาแต่เมืองชาจจมพรตัวเมือง น้ำอ้อนมาแต่น้ำออนมาแต่น้ำออนห่างกันเคยมาทางนี้ตอนมาลรามาทางเวียงทองเคยมาทางนี้เนาะตอนเมื่องเมื่อทางนี้เราเบิ่งกมาเคยมาบานเนาะบานน้ำป่านเนาะเบิร์กใส่จำพรนที่นี่ไปนี่ยังไก่บ่ายอ่าสัตวสมองโอ้แก่ไก่อยู่เนาะแก่ไก่ bài thân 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 bài เอออันนี้ก็คือเฮือนไม้กำลังเห็นไม้หลังนี้เออเพื่อนกำลังรับเขี้ยวกบีน้องนี่กำลังเห็นเฮือนหลังไม้ตัวนี้เนาะตัวนี้เลยเลยเงืนหลังใหญ่ใหญ่อันนี้ก็คือเฮือนไม้ที่ว่าเพื่อนกำลังเห็นไม้แล้วเนาะมูกระเบื้องหลังใหญ่ใหญ่เลยไปเดี๋ยวเขาไปเลาะทางใตงนั้นกันมาคนเดียวนะมารับ

สบายดีสบายดีสบายดีโอต่อมาห้าไล่มาเด้อภาษาน้อยนะภาษาน้ยภาษาน้อยเงียนมาได้แล้วป้าอะไรอ้าัะปีไรคือเงเก่งทแทนเปีแล้วอันนี้เปีนนี้เสอปี งานของคุณฮ่าแล้วลเออผู้สาวน้อยนะผู้สาวมงน้อยเออเสียงแล้วก็น็อกเดี๋ยวน็อกเสียงแล้วเนาะจน้องน้อชื่อน่าด่ายนางชื่อน่าด่ายนิซาชื่อนางไซนางไซหรือผู้นี้ชื่อน่าดชื่อนางคำพิงนางคำพิงครับเอ้ซื่อซื่อซื่อกับแบบคนเราลุ่มเลยเนาะ นังไซกับนงคำเพลงส้มยูาบอะยูเรนลาบ่ะบ่ไดบ่ไบ่ได้เฮีดยียกสอยเฮืเงนนักยัง้งยนักแต่เฮียยังเดียวนี่เรามันบ่อายนักมันก็บ่ายเด้พี่น้องน้องไซกับน้องคำเพลงนักคำเพลงนาะอันนี้สิปีสิบเอ็ดปีมู่กันบัเลยสวไน้องเป็นมู่ันาะเออ หากหระเฮียนพอหาปีนี้โอเคขอบใจเดอ้อขอบใจเดอ้อลมเงินมาเนาะผู้สาวบ้านค่ะเออบานยังไงา,บ,า,าบ้านน้ำปานเนาะบ้านน้ำปานเฮ้ยบอกสุเกลือไปเถอะไปกันเดอ้อบายบายผู้สาวบ้านมามาหลายปีสุดเป็นสาวง่ายเลยเนาะสมมติเข้ามาทันยมเมาไปเข้าอยู่ใสเมาไปเฮียนอยู่ใส <ข>อยู่ในนั้นโอ้แสดงว่าเขาได้เข้าไปตัวเมืองนอบนนกไก่ได้เนาะน้ำม่อนนกอ้าน้องไก่ละบ่หน้ำม่อนอบอน้บานได้ไปบ่เออถ้าเบิ่งมาถ้าเข้ามาทะยมูบุรเนาะพ่อแม่จังพาไปเนาะเออได้แต่ก็บ๊ายบาย,บายขับใจเด้อเอาไปใส่เออเครื่องนุ่งผิว คือเราเข้า,าัตอันนี้กับห้องน้ำมันกับ้องหัวพี่น้องของหัวโอ้หลายคนเลยพี่น้องดูผู้น้อยหลายคนบางแบบซุ้มนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก่าคนกับผู้นี้เก่าคนแล้วคือเงินนกกระเจี๊ยดพี่น้องมีตัวนอกอยู่นะพี่น้องตัวขาวๆโอ้นนี้ขาว นกตัวหนึ่งเนาะเห็นนั่นขงขาวๆในกล้องพ <c oughs> อเห็นนะ <c oughs> <c oughs> จะเป็นนกกังเกลพี่น <c oughs> ้อ,นองทางโนมีเห็นคอกนัวพี่น้องเป็นเลี้ยงนัวเลี้ยงนัวส่วนตัวใหญ่เลยอืมนี่น้องนี่ยินเสียงน้ำอันนี้จะเป็นห้องน้ำนะพี่น้องห้องน้ำมันมี้จะล็อเขาเป็นการฟื้นของเฟิน นี่มันอย่างไรเดินพาไส้หวานเอ๋ให้คุณตายเลยนี่นาเออเออข้าดาไปไส้ไส่ไส้หนุ่มตายนะนาหุ่มตายเออไส่เป็นเครื่องหนุ่มนี่ยมีความสูงนะมีเครื่องของคนตายท่างห่างเนาะเออเอ๋นี่ใส่ทั้งนี่เออหนุ่มเป็นกระโปรงเป็นอย่างฮะนาะแมาแล้ว มเลยต่น้องไปนวิตเดเออเลซลเนาะเซลสรับคนไ่ยตอนนี้มันุ่งนุ่งคุยิงก็ได้ผู้ายก็ได้คเออคุยิงผู้าสก็ได้ให้คุยิงผู้ายก็ได้ลาวสิบมีเนาะแง่ของเราก็นุ่งเครื่องไม้สิน ิ้นเสื้อใหม่เครื่องใหม่ครัเราสงเสียงาเสียวเอาตัดเอาโลโลเลเลใส่นะเมนได้งามแลใส่บ่่เห็น่มีตังงห้อีกเนาะเออผู้น้อยนี่หลายเนาะแม่นเนาะเออสิอยู่เทิงกันหลายหลมีคนน้อยหลายคนใหญ่ไปให้หบดแล้วนะให้ไปนําเรียบหมดแล้ว มีแต่คุณน้อยอยู่บ้านขน่านออกอยู่เม่เท่าพอเท่าเรียกว่าจะเห็นผู้สาวก็ไม่ได้เห็นผู้สาวซ้ำสางไปให้เลยห้ามงไฟจังมาเออ่วงแรงเนาะสรงแรงข้ามแอ่ส่วนเสาก็กัดมาแล้วไปเอ็ดให้เอ็ดนำไปแลยเหนยได้เห็นผู้สาวมงกับม่ได้เห็นเออ่วงแรงสรงข้ามเนาะข้ามแ่าจะเห็นผู้สาวมงกับไม่ได้เห็นมา มาตัดสวยจิ๊ดอ่เอายุแต่มองก็มองขอไปเอสให้เอตางอ๋อไปห้สุยอไปส่่พูดง่ายๆเนาะผู้สายพี่มีอผู้สาวงานงามเมือเพื่อนเอาผัวเมื่อเพื่อนเนาะเนาะมาผู้สาวผู้สาวมงประมาณ่ักปีเนาะความมากเอาผัวเอาผัวละสิบสามสิบสี่สิบห้าเลยเอาหมดแล้วนะ 18 18สา1ยังน้อคดเออมันจะแบบ53บ่นน่ะเออถ้าว่าอยู่บ้านเนาะแต่ว่าไปเฮียนล่ะนานเอาหน่อยนึงเนาะอือนั่นแะเออก่มอนึงบ่าเอาหมดแล้วเออผัวเมียวอยู่เนาะ อันนี่นั่นอยาน่างไเออได้เฮ็ดเทือ่อละอ่านเทื่ลอละเนาะไม่สีบุญญาันไหมไม่ยช่ะเสียวนี้บุญญากเกี่ยวแตนี้ญาติเมันซักามอแพทย์นึ่งนี่สมมติเราขาย,าขายน,นี่แพงไหมขายแสนนึงโอ้กว่าสีได้กันเนาะกุม่ทามะจ่าจะสามมือวะอยาด้เออกระทง

มเออกำลังเซลวันให้คนตายไหมเออแม่น่ะเอออยู่ในเกลียวคนเซลอือเขาเซลวันนี้แม่น่นเขาออกขายให้เพื่อนบอกรึเปล่าเอาปลาไว้เอาไว้เออให้ลูหลังเออเดี๋ยวเขาดูแลเขาก็บเซลปลาไว้ปลาไว้เนาะ đây Ni bì nọ mi phụ nọ ở lấy mặt hai. Nếu đại tắc nó ôn hưng. Song lâu. Song lâu. Oh, lô nữa nó. Nành nặng หัวเล็กมาขายเดี่น้องเดี่น้อยพี้อาเมื่อกี้เพิ่น,อน,นเอาเล็กมาขายเออ,เ,อ,อเป็นหัวเนาะ <c oughs> หัวเล็กมาขายช่วยมเา,เาเฮาวเซลทำอาไรอันนี้เลยโดนดเมื่อไรจงอัน จังแลว้วขืนหนึ่งประมาณทิศหนึ่งก็ระเร้าเนาะผู้ชายก็จะผู้สิบัวเซลเนาะเซลรื่องเนาะเออผู้ชายเป็นคนเชื่อ,องนี่แหละผู้ชายเขับไปใส่เือร์เอยาบหินเนาะผู้ชายเนาะไป ให้เป็นนามให้เนนาไปเวียกไปกันไหมเนาะใช่เออแสดงว่าส่งสวยเนี่ยก็ยังแต่ผู้น้อยกับแม่เฮือนเนาะเออและผู้นุ่มผู้สาวผู้ชายก็คือไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดกันไหมเนาะอืมเออแต่ผู้อที่สีทังนั้นกับเฮือนเอืออะไรอยู่นี่อะไรบ่รวยอยู่เก๋ไก่หนิเนาะ ขาย่รัอและขายเครื่องอยู่ดีเนาะผัวผัวด้วยกับแทบ้านเดียวกันเลยวะเออก่เกิดอยู่นี่เลยเออแต่เกิดอยู่นี่เลยเราม่โยกผนซานะแม่มาเออเออฮนสะอาดทางลักซาแม่มาเออ แล้วไปเห็นกันก็เราไม่ยูน้ำผัวเนก<ม>ได้กันเอาก่ะเราไม่ยูน้ำผัวเลยลูกสี่คนผู้ที่ห้ากำลังสีได้เนะกะแต่โดนเลยได้นกโดนเธอสาหกสิบหกก็ประมาณสิบปีนะัเวเกือบสิบปีแล้วผ<ม>ัวไปลีนบะไปลีนอยู่พืนสะอาดบะ เลยเห็นกันแล้วมากกันแล้วกันเออแบบเห็นวันเปวิ่งลินซ่วงซ่วงเกี่ยงวะซ่วงกินเที่ยงอย่ามเงี้ยว่ะผู้บ่าวผู้สาวเด้อเนาะไอ้ลินแสดงว่าซ่วงกินเที่ยงนี่ผู้บ่าวเขาไปลินบ่อนไก่เนาะเห็นเห็นกันแล้วร่มกันโดดบ่เลยงจังอันเอาเอาขัวหรือว่าเห็นแล้วร่มเดีือดนิ่งเลยเอาเลย มันเป็นปีแล้วอ่ะปีเออสาบันพวนสะอาดเอา,า,า,าเฟัเอวอยู่ไก่เนาะอายุคือไก่เลยเคยไปกับกกอากาศอืมเคยไปขึ้นมาตลอดเหนืธรรมดาสี่สมองทั้งมดเออดได,ได้ได้เที่ยวเมื่อหยามบ้านมาเหรอครับไ,ได้ได ไม่ียกกับไปเนาะเหลือีมยกกับไปคิดโฮก็แม่กับไปอืมพ่อแม่เราอยู่คธเลยเลย<ะ>อ <c oughs> มาอยู่ลังตัวเลย<อ>ผู้สาวพูนสะอาดอ๋อผู้สาวมองไ <c oughs> <c oughs> ด้ที่นล้อ่าก็คือบ้านพูนสะอาดมีอยู่ทางลักซาเนาะไปทางลักซาวแล้ะก็ก้ายไปอีกเนาะ หายกีโลเตอร์พี่น้องแต่ว่ามานี่กัดร้ายกีโรเตอร์กายสง่งแต่ว่ามาอยู่นําสานีนพี่น้องไปนี่ยพี่น้องน้องสาวเพื่อนมาแต่ให้ไม่เมือม่อยแล้วซื้อน้ํามะพร้าวให้เพื่อนแล้วมาเตรียมสีเตอันนี้มาสง่งเนื้อไอเต้มาส่งได้ปะแ<อ>ม่แม่เจ้าส,สิบ่เอาอไอตี้ไอเต้มาส,งส่งซื้อไดไปพี่น้องเดี๋ยวห้อง อืมยังมูเฮือนเพื่อนหนะพี่น้องไปเดี๋ยวไปศึกษาวิถีที่ดีไปเห็นอันนี้มันบอกเมื่อเนี่ยเต้โม่ส่งผู้สาวกันโอ้มีมีลูกสามคนแล้วยังคนนี้ยังโสดแต่คนนี้ยังโสดอยู่น้องชายใส่ยิ่ใส่เงินเงินน้องยใส่โอ้ไปเข้าทางนั้นมันบอกเทาดเต้ทางนี้เนาะ ไอพี่น้องนี่มาลองอันสภาพกับวิถีชีวิตของพี่น้องมงลองเบิง้งว่าเพื่อนไปให้ไปส่วนเพื่อนเทศดจังไรน,นะไปชนบะโอ้สั่นจังเลยอ <laughs> โอ้สั่นขนาดเลย เาเตียวขอท้านี mm. ่มีที่เงลองเพิ่มจัดเงเลว่าเราไปงานี่จับเ้เงินแล้วมาดูของปาเพิ่มจัดเงินหลังนี้เมเงินองแล้วนี่แท้

อันนี้เออพนตัดฟืนเราเราพันกับผ้าเนาะผ้าผ้า,ผาออกมาเป็นฟืนอันนี้อันนี้ก็มีมอญใหญ่อีกอ,อ,อันนี้ก็คือเราเขาาเ้าเนาะเราเข้าเป็น แล้วเอาใส่หยังอันนี้อันนี้เอาใส่หยังเอาใส่เออนึกแม่นอันกระตีบแม่งอ่ะเนาะแม่นบ่บ่แม่นอ่ะกระตีก็บ่แม่นเนาะเนอือุปกรณ์เพิ่นพี่น้องนี่ก็ใส่เครื่องเนาะใส่เครื่องเพิ่นกเพิ่นกน่าจะบ่ฮู้ว่าภาษาลาวเว้าจังได๋มนบ่บ่ฮู้ภาษาลาวแม่นบู่ว่าเพิ่นสิบ่ฮู้วาเนาะอันนี้คื วิถีชีวิตคนตก็เปลี่ยนกับตามเพื่อนมากพี่น้องดีใจแล้วเนาะท,<ม>ท,ที่ที่น้องง้นห่วมรายการกันโก็ดีใจแล้วคขอบใจเดอ้อเขอบใจที่ให้ไอ้เต้เต้นนั้นมาส่ง